สวัสดีครับผมนายธีรพลปริพลนะ วันนี้ผมจะมาพาความรู้จักกับกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาสโน หมู่ที่สามตำบลนาสมิงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ว่ามีข้อมูลหรือความเป็นมาอย่างไร ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม รณฤทธิ์ศรีราศักดิ์กรรมการกลุ่มออมทรัพย์บ้านนาสโนครับ
ชื่อกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตชื่อว่าอะไรครับและมีรายละเอียดอย่างไรครับผม
กลุ่มออมทรัพย์ สามัคคีเพื่อการผลิตบ้านนาสโน หมู่ที่สามตำบลนาสเมงอำเภอตาลจังหวัดมุกดาหาร เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมีสมาชิก เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบหกคน ประธานกลุ่ม ชื่อนายอ่อนศรีบุตรจักร ปัจจุบันมีสมาชิก เก้าร้อยห้าสิบคน มีเงินฝากสัจจะ สิบล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ มีหุ้น เก้าแสนห้าหมื่น บาท เก้าร้อยห้าสิบ หุ้น หุ้นละ หนึ่งพัน บาท มีเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารธกส สาขาดอนตาล สามล้านแปดแสน เจ็ดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบหกบาท จุดหนึ่งเจ็ดสตางค์ครับ
และการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์เป็นอย่างไรครับ
คณะกรรมการร่วมกันสิบห้าคนครับ มีการจัด ทำทะเบียนข้อมูลของกลุ่มเช่น ทะเบียนสมาชิก ทะเบียนสัจจะ ทะเบียนลูกหนี้ ทะเบียนเงินกู้และ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน
ครับผมและกลุ่มออมทรัพย์ของเรามีการบริหารเงินอย่างไรครับผม
ครับ ก็ให้สมาชิกกู้ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ในกรณีที่ กู้ไม่เกิน สามหมื่น ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันต้องเอาสมุดบัญชีค้ำประกันครับ ถ้ากู้เกิน สามหมื่น ขึ้นไป ต้องมีหลักทรัพย์คือ โฉนดที่ดิน ค้ำประกันดอกเบี้ย ร้อยละเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อเดือน ร้อยละเก้าบาทต่อปีครับ
และมีการจัด สวัสดิการให้สมาชิกอย่างไรครับ
เรื่องสวัสดิการในกรณีที่ป่วยนอนโรงโรงพยาบาล คืนละสองร้อยบาทภายในหนึ่งปี ไม่เกินสิบสองคืน ถ้าเสียชีวิต ให้ศพละ ห้าพัน บาทต่อสมาชิกหนึ่งคน ฌาปนกิจศพสงเคราะห์ ศพละ สี่หมื่น บาทในกรณีที่สมาชิกแต่ละคนเสียชีวิต พวกที่เข้ากลุ่มด้วยกันนี้ต้องมาเสีย ศพละร้อยบาท เงินขวัญถุงบุตร ในกรณีพ่อแม่เป็นสมาชิก ทั้งสองคนให้ขวัญถุงบุตร เด็กแรกเกิด คนห้าร้อยต้องเอาฝากเข้าบัญชีเลยเป็นสมาชิกเลย มีการจัดกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ของกลุ่มเช่นมีการแบ่งสรรงบประมาณ ที่ได้จากผลกำไร มาสมทบ ซ่อมแซม บูรณะวัดศาลาวิหารเช่นซ่อมแซมถนนหนทางชำรุด ในชุมชน ซ่อมแซม หอกระจายข่าวเป็นต้นครับ
และสมาชิกส่งเงินสัจจะ สะสมทุกวันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณวันที่สี่แต่ไม่เกินวันที่แปดของเดือนครับ
ครับผม และสุดท้ายครับประโยชน์ที่ได้รับจากการออมทรัพย์คืออะไรครับ
สมาชิกที่มีเงินออมเมื่อ สิ้นปีงบประมาณคือจะมีการแบ่งปันผลให้กับสมาชิก
ครับ
ร้อยละสี่ สมาชิกที่กู้เงินไปประกอบอาชีพทางการเกษตร ได้ครับ
ผมในนาม สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาสโน ขอขอบคุณคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตของบ้านนาสโนที่ให้ข้อมูล และความเป็นมาของกลุ่มออมทรัพย์ ขอขอบคุณครับ